ชื่อมาศค่ะ มาจากสามผานนครปฐมค่ะ จากทาง Google นะคะ search ดู แล้วก็เจอพี่เขาค่ะ ชอบค่ะ เป็นกันเองไม่น่าเบื่อค่ะ ก็เอาใจใส่ค่ะ พาไปเปิดบัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ ก็คุ้มอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้คือมันเป็นแบบเรื่องของการขายที่แบบทั่วโลกอะค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ